มื้อนี้อยู่พัทยา มาหากินตำบักหุ่งแซ่บๆไก่ยกครกพัทยา เปิดแล้ว
ครับตัวว่างนะครับ
ของที่ครับ
สองสิบ
สอง
เลยนะครับ
มาเพราะว่าแม่ค้าเลย มีกุ้งเผาขายนะคะ พาดคนแบบหลายแหง เมนู ก้อยกุ้งก็มีเจียวปลาแดกก็มี ตำหอยจูบ มาแล้ว อันนี้คือตำบักหอยบ้านเขาเอิญมาบักหอยอย่างก่อน หอยเชอรี่ โหน้ำลายแตกเขาชิมน้ำก่อน อร่อย มันเปรี้ยว เปรี้ยวนำ เค็มเค็ม นัวนัว นัวแซ่บ ขอกิ้มบักหอยก่อนนะ <laughs> พี่น้องจะเข้ามากิมอ่ะ ถ้าเอิญว่าหอยเชอรี่นะครับ ถ้าบางทีเพิ่นเอิญว่าหอยยางบจักนะครับ ผู้ใดรู้จักพี่มึงบอกในอยเด้อ จำน้ำ แล้วมีกุ้งด้วย แซ่บ นั่นนี่คือชื่อร้านคือไก่ยกครกขาดบันไดคือสั่งไก่ แล้วก็แจ่ว ถ้าบ้านถ้าจะเป็นแจ่วแบบ พริกปรุงได้อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบในบะจักนะครับ นุ่ม วูแจ่ว แจ่วแซ่บ ไก่ย่างดี อร่อย ดี ตำแซลมอน อยู่บ้าน อยู่บ้านกินปลาคอ มาอยู่พัทยาเด้ครับอยู่กรุงเทพหลายต่างชาติหลายเขาต้องมากินแซลมอน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม ส้มตำถูกปากอาหารถูกใจ แม่ค้าก็งามแต่ว่าบ่พอแม่ค้า แบบ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะครับพัทยาก็แวะเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดผ่านไปอุบลนะครับผมอย่าลืมหมูยอ